เท่า ใช้ระยะทางความยาวประมาณสามร้อย เก้าสิบเก้าเมตรครับตรงเป๊ะเลยสนามเราครับ
กรรมการสั่งลงท้ายแล้วครับพี่น้อง ดูสิว่า ในนามของลูกเพาะเรือเทพเนรมิตครับมาในนามของสาวน้อย
อ๋อ
อ๋อมาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมมาดูกันที่ว่าในเที่ยวที่สี่ในเที่ยวที่สี่ในเที่ยวนี้สาวน้อยอินทิรากับเพชรเอกนาวาเพชรเอกนาวาอยู่ล่องน้ำฝั่งถนนส่วนว่าสาวน้อยอินทิราสาวน้อยอินทิราว่ายังไงต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดกระดูกกระเดี่ยวเขี้ยวขอตอนนี้ไม่เหลือซากไม่เหลืออะไรแล้ว
เอาละเว้ยสาวน้อยอินทิรามาเจอกับเพชรเอกนาวาแล้วเว้ยแล้วเว้ยแบบไม่มีใครยอมใครพายคู่ขี้สูสีขึ้นมาแล้วเว้ยจะบอกให้
เอาละไว้จะบอกให้มาดูสิว่าเที่ยวที่สี่ในนามสาวน้อยอินทิราจากเพชรเอกนาวาตอนนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดมาแล้วไว้ดูสิว่าห้าสิบเมตรสุดท้ายแม่เขาเรียกว่าสนามนี้น่าจะเป็นสนามแรกที่ว่าทางได้จัดขึ้นมามาเจอกับฝีพายฝีพายจากการจากการและฝีภาคปากเอกของของสอสอสอตอนนี้ต่างคนต่างใส่ไว้เอาละไว้เริ่มจูจี้สูสีดูดีแล้วไว้ตอนนี้รู้สึกว่าไล่ปีหวด
เข้าเส้นชัยเอาละ เอาเอาละเว้ยสูสีครับ กรรมการชุดสารไข่ฟงนำโดยปาบุญจิ้นหวังเฉามาหั่นและแม่นางชีเฉียวขัวครับย้อนครับ ย้อนครับ ครับ ผลการตัดสินคณะกรรมการจากศาลไข่ฟง เจ็ดต่อศูนย์เสียง ให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือ
เรือ
สาวน้อยอินทิราล่องน้ำแดง โอ้โห ชนะเฉียดฉิวเส้นยาแดงผ่านกับเรือเจ้าเหินฟ้าจะเหินฟ้าไปจนออกนอกจักรวาลออกนอกลู่ออกนอกทางหรือไม่ตอนนี้เทพนุรุตเริ่มจะจุ้งยาวๆเสาลึกๆสับเกียร์สี่แล้วเว้ย เอา
เอาเอาละไว้สับเกียร์สี่ตีหน้าตั้งอกตรงมาแล้วเทพนุรุตพี่น้องจากบ้านอาจารย์จากรัตนบุรีเริ่มสับบทสับเบียดสับเสียสับสีเริ่มตีหน้าตั้งอกตรงขยุกเรือมากับพี่น้องชาวบ้านท่าม่วงในนามของเจ้าเหินฟ้าเจ้าเหินฟ้าทำท่าจะแสงแล้วเหินฟ้าจะแสงเหินฟ้าจะแสงเหินฟ้า
จ่าแซง จ่าแซง
เหินฟ้า
จ่าแซงจ่าแซงจ่าแซง
เหินฟ้าเหินฟ้าเหินฟ้า
จ่าแซงพวด
เข้าเส้นชัย
ใช่
อ้าวโอ้ อ่าอย่างนี้ครับพี่น้องก็ขอเรียนให้ทราบท่านใดที่คิดจะตำหนิโน่นนี่นั่นนะครับ <laughs> ก็เรียนให้ทราบตามนี้เราบอกว่าเราว่างเว้นไปเป็นเวลาสามสิบแปดปีเราเพิ่งมาเริ่มต้นใหม่นะครับขออนุญาตเปรียบเทียบเหมือนกับหญิงสาวเพิ่งแต่งงานเมื่อปีที่ผ่านมา แล้วเกิดท้อง กำลังจะคลอดลูกคนแรกครับเป็นผู้หญิงย่อมจะรู้ดีการคลอดลูกครั้งแรกคนแรกเป็นเรื่องยากลำบากเท่าชีวิตแทบจะล้มประดาตายเนื่องจากเด็กที่จะออกมาต้องผ่านรูขนาดเล็ก ออกยากยากกล้ำกลืนฝืนทนร้องโอดโอยใกล้จะขาดใจตายครับรูแรก ลูกคนแรก ถ้าออกลูกคนแรกแล้ว ลูกสองลูกสามมาลูกที่สี่ไม่ต้องเบ่งครับพลุดออกมาเอง
เอ่อสาว
เป็นเรื่องง่าย
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์การแข่งขันเมื่อสักครู่ เที่ยวที่สามเที่ยวที่ผ่านมา กรรมการจากสายไข่ฟงป่าวูจิ้นหวังเฉามาฮันและแม่นางฉี่เฉียวหัว
ให้ใครชนะวะ
เขาประกาศบอกว่า
ว่า
ล่องน้ำแดงเทพนุรุตเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะครับพี่น้องครับเทพนุรุตล่องน้ำแดงคว้าชัยชนะครับพี่น้องครับ
บ้านสัทลาหนอนำโชคกับเรือเทพพระบุตรหงทองเทพพระบุตรหงทองเริ่มตีไปขยับมาตั้งแต่ต้นทุนแล้วเว้ยมาดูซิว่าเรือในนามของเรือเจ้าภาพหนอนำโชคเรือของผู้ใหญ่ไหนเรือของผู้ใหญ่ไหนล่องน้ำแดงล่องน้ำน้ำเงินในนามของเทพพระบุตรหงทองตอนนี้ตีคู่ขี้สู สีแล้ว
แล้วสูสีขึ้นมาดูสิว่าเรือดังเรือดีจากวัดโพสีสว่างจากบ้านปริงพระครูสิริพรหมสอนหรือว่าหลวงปู่ผงไอ้น้ำของเทพพระบุตรหงทองอยู่ร่องน้ำน้ำเงินจะเปิดไม่ผ่านจะหนีได้แล้วบ่นอนน้ำชกจากบ้านสะถาได้ท่าได้ทีขยี้เลยเว้ย
เอาละเว้ยได้ท่าได้ที่ขยี้ละเว้ยนอนน้ำโชคเทพบุตรหงทองยังไงตอนนี้นอนน้ำโชคเริ่มมีแล้วเว้ยนอนน้ำโชคตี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 เข้า
เส้นชัย
อ๋อ แจ้งแจ้งกรรมการชุดเสื้อน้ำเงินนะครับชุดเสื้อน้ำเงินฝีพายบอกว่า เคยไปแข่งที่อื่นมีแต่พายห้าร้อยเมตร เหนื่อยมากแต่สนามนี้สั้นไป ยังไม่ทันไรเลยถึงเส้นชัยแล้ว ต่อไปเราจะปล่อยจากทนวเส้นชัยอยู่ที่บ้านยายต๊อก เอา รถโจใหญ่เชิญตัดสินครับ
ครับพี่น้องครับกรรมการครับผู้ทรงเกียรติแจ้งว่าเที่ยวที่หก เรือที่ชนะได้แก่เรือ
เรือ
ล่องน้ำแดงนอนำโชค
อ่า ล่องน้ำแดงรอนำโชคครับเรือเจ้าภาพ มาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมฟัดกันมาแล้วหลายสนามศึกศัตรูคู่อาฆาตแค้นระหว่างเรือเทพศักดิ์สิทธิ์สองจากบ้านกระสังผู้ใหญ่ทวีศักดิ์กับท่านผู้ใหญ่จวนเป็นเจ้าของเรือเทพกับเจอกับไข่ไม่เพเจอกับไข่ไม่เจอเจอเทพนุ่นลุดจากน้ำเขียวอาจยาอาจยาตอนนี้ฟัดกันมาตั้งสุดเดือนแล้วเว้ยตอนนี้ไข่อยู่ไข่ไป
ไปต่างคนต่างสับต่างคนต่างจี้ต่างคนต่างหนีมีเท่าไหร่แสนไม่ยั้งมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไป
เอาละไว้ใครจะอยู่ใครจะไปเสียงจากน้องยิ่งลักษณ์สร้อยสีหาหรือน้องปูปลาของเราได้ตอนนี้ต่างคนต่างใส่มาแล้วเว้ยเขาบอกว่าหกสิบเมตรหกสิบเมตรขออนุญาตส่งต่อพี่มิ้นไปเลย
ว่าแล้วสิบเมตรสุดท้ายเทพศักดิ์สิทธิ์บอกว่าพายที่ไหนข้าไม่ว่าพายสนามข้าใครจะแต่ว่าแล้วจะตีได้ว่าเทพอนุชผู้ท้าชิงจากรัตนบุรีได้ท่าได้ทีหันมาหัวเราะบอกว่าเที่ยวนี้ไม่ทันปล่อยให้เทพลุลุดพวดเข้าเส้นชัย
เข้า
เออ
อันไหนสีน้ำเงิน
เออ เออใครใครชนะเนี่ย
นูรุตครับให้นูรุต
เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือเทพนุรุต ลองน้ำน้ำเงินแพ้เหมือนเดิมเทพศักดิ์สิทธิ์
คือเก่า
ต่อมาแล้วครับพี่น้องมาดูกันสิว่าในเที่ยวถัดไปในเที่ยวถัดไปเป็นเรือเป็นเรือในนามของในนามของสิงห์ปทุมวาลีเรือสิงห์ปทุมวาลีของบ้านปราสาทเจอกับเรือเทพประธานพรจากหมู่ยี่สิบเอ็ดปราสาทกับสะทลาฟัดกันแล้วเว้ยพี่น้อง
เอาแล้วว่าสิงห์ปทุมวาลีมาเจอกับเทพประธานพรเลยมวยถูกคู่ออกมาดูว่าใครจะอยู่ใครจะไปพายคู่ขี้สูสีดูดีขึ้นมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยคู่กี้สูสีดูดีขึ้นมาแล้วจ้าพี่น้องจ๋าดูดูสิว่าตอนนี้จะครึ่งคนสนามมันไหลๆกันมาดูสิว่าไอ้หนุ่มหน้าบอลสีปทุมวารีจากเทพประธานพรตอนนี้รู้สึกว่าจะต้องส่งไม้ต่อให้พี่มิ้นไปแล้วเว้ย
ว่าแล้วทุนสุดท้ายฟัดกันมาตาต่อตาฟัดมาสิงห์ปทุมวารีเทพประธานพรเทพประธานพรลำคอเอาไว้ลำคอเอาไว้จะตีไหมวาลีจ่าใส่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 วาลี
จ้าจ้า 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 จ้าจ้า
วาลี
จ้าจ้า
วาลี
จ้าจ้าเข้า
โอ้ ย
เอาละเว้ย
โอ้
แซงได้
เอาละเว้ย
หรือไม่ได้
ได้ได้ไม่ได้ไม่รู้ที่รู้รู้
โอ้ โอ้
วี ที อาร์ รอสักครู่
โอ้
เอออ่ะ
เออบ้านกันเองครับบ้านปราสาทกับสาทลาแม่ฟัดกันจนสนามเดือดเลือดไหลกระชอกข้างสนามครับแม่ อ้าว
เจเจ
เอา
เดี๋ยวตัดสินก่อนตัดสินก่อนพี่เจ
พี่น้องครับ ครับขออนุญาตตัดสินเรือสักครู่ เรือที่ชนะได้แก่เรือ
เรือ
เรือจากร่องน้ำน้ำเงินไอ้หนุ่มน้ำมนต์เทพประธานพร
อ่า เดี๋ยวก่อนพี่น้องใครไม่เคยเห็นคนสวยจากอำเภอสตึกขออนุญาตแนะนำ
ครับ กล้องกล้องถ่ายทอดสดจับ
นี้เป็นเทพสายฟ้ากับเรือสยามท่าตูมเทพสายฟ้ากับสยามท่าตูมมาดูกันสิว่าเทพสายฟ้าเทพสายฟ้าตอนนี้เริ่มผายบทผายเบียดเริ่มไปเสียบไปเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกกระดกตีเจ็ดติดเทอร์โบแปดสูบ twin cam สิบสองวาล์วแล้วเว้ยเทพสายฟ้าหนีรอดหรือ ไม่รอด
มาแล้วเทพสายฟ้าระหว่างสยามท่าตูมนะคะบอกว่าตีตีคู่ตีเสียงตีสูงไฟกันฟัดไฟกันกับเครียดสายน้ำระเบิดสูสีระหว่างร่องน้ำแดงและร่องน้ำน้ำเงินนะคะฝั่งเทพสายฟ้าบอกว่าศึกนี้ถ้าข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็จะฆ่าข้าถ้าเจ้าไม่ฆ่าข้าข้าจะฆ่าเจ้านะคะศึกนี้ใครจะเจ้าใครจะเจ๊ใครจะเล็กใครจะจิ๋วมาเห็นตามกันมาเร็วๆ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 โอ้
ว้าแล้วทุนสุดท้ายห้าสิบเมตรสุดท้ายระยะแบบนี้สยามท่าตูมจากวัดโพเวลาจะได้เที่ยวนี้พระครูปริยัติวิสุทธิคุณบอกว่าเที่ยวนี้สบายสบายปล่อยเรือไหลพวดเข้าเส้นชัย
เข้า เส้น ใช่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเสียวิเวสเป็นไงล่ะ
อ่า อ่า เจอเจอนักพากย์จากราชภัฏบุรีรัมย์เมืองหนาว อ๋อตัดสินกับพี่เจ
ครับ เมื่อสักครู่เที่ยวที่เก้า เทพสายฟ้าล่องน้ำแดงเจอกับสยามอาตูมร่องน้ำน้ำเงินเรือที่ชนะได้แก่เรือ
เรือ
ล่องน้ำน้ำเงินไอ้หนุ่มน้ำมนต์สยามท่าตูมเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้องครับ
ครับ